ก็สวัสดีครับอยู่ผมจูเก้นี่แฮนี่ครับนี่อยู่เกมฮาร์กับฮีโร่โซติสหมีเอ้ยไม่ใช่ Solstice แล้วยังไง นี่พาราไซเข้ามาบ้วยเอ้ยเข้ามาด้วยสวย ได้ไปหนึ่งยังไงครับโกลเด้นวิวเก็บไปสอง อ่ะก็ตัดมาที่ห้าเมื่อกี้คิวไปหนึ่งเมื่อกี้ได้อีกสองเป็นสามนะฮะ ก็มาเดินครับส่วนเพจได้ที่โลไฟเพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเคก็ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงนะครับซึ่งอันนี้เราก็อาจจะไม่ได้ฟาร์มเท่าไหร่เพราะว่า มีพาราไซ ก็ฟาร์มด้วยนะเราก็ยืนเลนบ้าง
My turn to play.
ว่างเอาแวะมาฟาร์มบ้าง
The night isn't over yet.
เรื่อยเปื่อย นะฮะ อ่ะ ฮีโร่นะฮะก็ฝ่ายเรามีฟลินต์นะครับมีพาราไซทันเดอร์มีด้วง มีโซ่ฝ่ายตรงข้ามมีวันดอน โกลเด้นวิลมีไนฮาวมีนินจา แล้วก็
I'm going to follow my instinct.
โซ โรมอน
Let's not quit now. I'm going to follow my instinct. Show me what you've got.
เฮ้ยยังไง อ่ะคนในวิวก็ รดต้นไม้ รอเล่นเราอยู่ แล้วแม่งเอามาป่ามาคู่เลยนะฮะแต่ถามว่าโซไม่ฟาร์มได้ไหม
Deal me in.
มันก็ได้แหละแต่ถ้าฟาร์มจะไวกว่าใช่ไหมมันไม่มีใครมา
I'm going to follow my instinct.
มาแย่งมาต้องมาลาดมาดีนายมันก็อยู่ป่ามันก็จะรวยกว่า
I've got a good feeling.
นะฮะ
I'm going to follow my instinct.
ก็คือทุกตัว เอ้ยไม่ใช่
I've got a good feeling.
ฮีโร่ฟาร์มไม่สามารถฟาร์มไม่ฟาร์มก็อยู่เลนก็ได้เหมือนกัน แค่ไม่รวยเท่าฟาร์มนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวจะฟาร์มได้เออ
I'm going to follow my
แต่ตัวฟาร์มทุกตัวไม่ต้องฟาร์มก็ได้อ่าอะไรประมาณนี้แหละ
I've got a good feeling.
แต่บางคนก็เอาตัวที่ฟาร์มยากไปฟาร์มอยู่ก็ก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่มันจะเหนื่อยหน่อย
I'm going to follow my instinct.
ไงข้างล่าง ฟินโอ้โห
Feeling.
เอาฟินกูไป hard lane ไม่เป็นไรมีด้วงเลี้ยง
Step right
ถ้ายืนบนฟินน่าจะตายเหอะนะฮะ
Deal me in.
โดนโกลเด้นวิลซันสโลแน่โอ้โหมาดิโอ้โหโคตรแรงฮะ ไงฮะโซ ล่างกลางคืนนะครับแล้วชาร์จไปได้ ป้าบโอ้โหไม่โดน
I'm going to follow my instinct.
คือชาร์จนานไม่ได้เดี๋ยวตายดอนแมงจ้วงหลังอยู่ครับ
I've got a good feeling.
แล้วโอ้โหตายแทนนะครับผม แม่เขาอายุสองจะเอาเขานะฮะ พลาดเลยครับไม่เป็นไร รอเกิดแป๊บ มาเกิดมาแล้วครับแล้วว้ามาด้านบนนะครับบอกให้พาราไซรอ พาราไซสิ่งมิโนทอร์ครับแล้วโซมาครับเอาแล้วครับลากกลางคืนมันจะตีไวจัวเจียจัวเจียโอ้โหแล้วหายเลยโกลเด้นวิว
My instinct.
ยืนงง คือร่างคือนะเวลาวิ่งมันจะหายใช่ไหมจะวอกันแหละ
Deal me in.
มันก็จะไม่เห็นนั่นแหละเห็นอีกทีก็ตายแล้วล่ะ
Step right up.
เล็งเป้าหมายเพื่อพุ่งความเร็วนะฮะสามร้อยสิบพร้อมกับหายตัวและเพิ่มความเร็วใน การโจมตีสามร้อยเมื่อถึงเป้าหมายจะสร้างความเสียหายเวทสองร้อยนะครับและลดความเร็ว
I'm going to follow my instinct.
ศัตรูสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Let's not quit now.
ร่างกลางคืนก็เอ้ยร่างกลางคืนอ่ะก็คือร่างนี้แหละจะตีไว
Deal me in.
ร่างกลางวันจะสตันนะครับผม
I'm going to follow my instinct.
ร่างนี้โคตรเท่เลย กลางวันกลางคืน
Step right up.
เรียกก็ร่างอะไรนะ จะมีร่างแซนด้วยอ่ะที่เป็นไพ่ๆอะไรเงี้ย เมดิเนลีนใช่ไหมอ่ามา ตีต่อครับ
I'm going to follow my
โอ้ยนินจาสไลด์มาตันโอ้โหเอาวะ ตีสู้ไปเลยแล้วกันอีกทีเดียวโอ้โหพาไซเอาเออ เอาละครับพาไซรอดด้วยครับไม่รอดเหมือนกัน หายแล้ว กลางใครแหละกลางเราอะไม่มาเลยออทันเดอร์ ต้องใส่แกงล่างอยู่ อ่ะชื่อแรกเอลเดอร์นะครับเรียบร้อยป้อมแตก มา เกิดมาแล้วครับอยู่ล่างครับผม กดในวิวโหได้โคเด็กเวลหนึ่งแล้วสิบสองนาทีเองอะ พาไซก็โคเด็กเหมือนกันแต่ว่าพาไซเวลสอง นี่มาฟาร์มข้างล่างแล้วพาไซแม่งฟาร์มบน ฟาฟ้าแววฟินในหาผู้ ยิง ยิงซูมเลยหนุ่มโอ้ยนินจาเฮียนินจาหนึ่งที่มันตานโอ้โห นินจาโคตรโหดแล้วผม ช่วยในหาไม่ได้นะครับแล้วได้คิวด้วย อันนี้ก็ฟาร์มเหมือนกันโซโลมอนออกมือฟาร์ม ความสามารถโซโลมอนคือรวย <laughs> แต่ว่าจุดเด่นของโซโลมอนคืออะไรแม่งรวย รวยโคตรไวนะ โซโลมอนนี่ฟาร์มแบบเดียวเกิด ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อ่าโซวามาช่วยครับแล้วล่างกลางวันนะครับสตันสวย มาพอดีทันเวลา เติมมาได้ทันเวลาพอดียังกันรู้ใจอุ้ยอะไรอะนินจานินจาเจอสวนไปดิแล้วยังไงทีเดียวหูสวยครับอาไซ ไปไหนครับโกลเด้นวิว และดวงรถก่อครับเห็นตัวครับมานาไม่พอ skill หนึ่งครับแต่ว่ารอ power supply แป๊บหนึ่งกด power supply Thunder พา ทีเดียววิ่งไปโอ้โหมา power supply เอ้ยหนุ่มเออได้อยู่ดี skill สองก็พอ แมวซาเบลรองเท้าอิน โอเคได้อยู่ เอาอะไรโอ้มือฟาร์มกันเวทนะครับโซโลมอน
Such a lively game. Feisty.
Such a lively game. Feisty. Such a lively game.
Double damage
When I strike back.
ฟินตีป้อมไหม ปาบสูมโอ้ยไอ้สัตว์อันโอ้โหแยกล่างสวนบิงมาตันโอ้ย ไอ้นินจาโหดจริงบอกเลย
No worries.
เล่นแบบเนียนตาเล่นแบบเนียนโกะอ่ะโอ้โหอันตีแยกล่างหลบซูมฟินไม่พอแถมบิงมาคิวด้วยนะครับผม เฮียนินจายังเอา ซูมมาป้าบเต็มหน้าสวยครับแล้วล็อกผ่าป่ามาเลยตันแต่ว่าป้อมแตกไปแล้วครับแล้วดีโดดขึ้นต้นไม้ไปครับยังไงได้อยู่เจอออร่ากลางอาณาเขตเข้าไปไปไหนมาดอน เฮ้ยระวังมันมีโลบล็อกความหนีดีกว่า ความหนีดีกว่าหนีเลยหนีตอนนี้รอดเออนั่นแหละถือว่าตัดสินใจถูกที่สุดแล้วครับป้าบสวย อยู่ต่อตายแน่นอน ไงถือว่าเมื่อกี้เลือกได้ถูก เพราะว่ามันหันหลังนืดหันหลังนืดตายแน่
No worries.
แต่มีโลบอกอีกตีมันยังไม่เข้า
I'm on that now. That'll do. I'm on that now.
มา ฟินอ่าในฮาวสโมกนินจามาแกะ
Time to change tactics.
แล้วบิงโอ้โหดึงมาตันยังไงนินจาโอ้โห ในฮาวโดดลานไปอะ แล้วโกลเด้นวิวครับก็ฆ่าทันเดอร์ไปได้
I'm on that now.
โดนโคตรง่ายโอ้โหในป้อมก็โดนอ่ะก็ ฟินโง่ๆนะจะเอาอะไรไปรอด อาจจะไม่ได้ผิดที่คนเล่นนะมึงอยู่ป้อมมึงยังตายอ่ะมึงแบบ ฮีโร่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเพื่อน <laughs> มันก็เล่นยากนิดนึงแล้วมาบล็อกตันนินจาตีเข้าไปสวยพาสายได้คิวว่า ไปไปไหนโอ้โหพาสายเก็บสอง แม่งเอ้ยช็อตกันมันเลย คือบอกแล้วการ
Suit yourself, though
เล่นฟินโหด ไม่โหดเนี่ย
I doubt it will be better than my suit.
นะฮะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือฝ่ายตรงข้ามด้วยถ้าฝ่ายตรงข้ามล้วงดีหรือว่า
I'm on that now.
มีตัวเปิดตัดดีอ่ะฟินเล่นก็ไม่เกิด
Feisty.
ต่อให้คนเทพ เล่นก็เกิดยากเพราะว่ามัน
Your turn. Such a lively game.
มันเกิดยากอ่ะ แต่สมมุติว่าอย่างเป็น
Well, what do you lovely people have to show me today?
เป็นเป๊ ปอ่าเป็นเป๊ปต่อให้ฝ่ายตรงข้ามจะเล่น ดี
I'm on that now.
หรือไม่ดีถ้าฝีมือเราแบบคงตัวมันก็เล่นออกมาได้ดีแต่ฟินเนี่ยยาก เพราะว่ามันตายง่าย
That'll do.
ต้องแบบแบบห้ามไม่เห็นตัวอย่างนี้ ถ้าเจอล้วงแบบตาเนี้ย เอ้ย
Feisty. Is that your final move? That'll do.
โอ้ยโดนโดนเนิร์ดเนิร์ดแล้ว สู้แม่งเลย
Time to change tactics.
แม่งมันหันหลังให้วะตีไม่เข้า เฮ้ยอันนี้เข้าแล้วเข้าแล้ว จะตายแล้ว
Is that your final move?
โอ้ด้านแม่งเนิร์ดจัดแต่ตายอีกนี่ลึก
No worries.
แต่ว่าพวกเขาวอนฟ้าไว้ จ้าเอ
Feisty.
นี่ผู้ไวครับสโมก
Such a lively game. I'm on that now.
แล้วรู้ว่าโดนง่ายก็ไปสลึกนะพ่อหนุ่ม
Feisty.
ใจโกลเด้นวิวตามนะครับตีตอนนี้มีตัวทองแล้วโอ้โหสวยครับโซ
No.
นินจามีบิงกันเดียวอ่ะ
My instinct.
แม่งฆ่าฟินได้อย่างง่ายอ่ะ
The night isn't over yet. That tired old flame.
อ่าพาไซเอ้ยได้อยู่พาไซ พาไซน่าจะโซโล่นินจาได้นะ
Let's not quit now.
เลือดเก้าร้อยเอาแต่ไม่มีกันเวท พาไซออกรถเกาะ
Step right up.
โคเด็กเวลสามนะฮะแล้วมาตรงกลางครับนายฮาวว่าไง มาดินายฮาวไหนฮาว เสร็จโซวะ กลางคืนพอดี
Deal me in.
ปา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 ตาย
Let's not quit now. Deal me in.
นะตอนนี้โซเก้า นายฮาวเท่าไหร่ สองนินจาเก็บเจ็ด
The night isn't over yet.
ใจเย็นเดี๋ยวนินจาก็เกิดตอนเนี้ยเกิดแน่
This
โอ้ยไม่ทันแล้ว
is I'm going to follow my instinct.
ล็อกเลยละกันนะล้างกลางคืนครับจัวเจียจัวเจียโอ้โหแมงวาบหนี อันนี้มีเปิดสะท้อนสู้
Let's not quit now. I'm going to follow my instinct.
โกลเด้นวิวมาอ่ะฟิน โคเด็กเวลสาม
Show me what you've got.
ฟินเลือด แปดร้อยเก้าร้อย ตุยผมว่า
Step right up.
เจอตานันตีโคเด็ก
Beat this.
ตุย <laughs> ถ้าโคเด็กเวลห้าแล้วโกลเด้นวิวเวลสิบหกก็น่าจะตายแล้วเลือดต่ำพันนะ
Tired old flame.
นินจาได้นูครับอุ้ยดวงแม่งตันไว แล้วมีนูครับ
One of your crypts is under attack.
แต่เลยไม่โดนแมลงรถ เกาะ
I've got a good feeling.
มาดิอุ้ยนินจาดึงเชือกรอครับจะรอดหรือเปล่าครับในฮาวโดดมาช่วยแล้วทันเดอร์พาครับโอ้โหดวงกลับมาตาย ยังไงในฮาว
I've got a
ทีเดียวป้อมแตกแล้ว
feeling.
ทีเดียว โอ้โห ไม่รอดครับโกลเด้นวิวเสร็จพาราไซ
Deal me in.
แล้วดีนายป้อมก่อนละกัน
One of your crypts is under attack.
I'm going to follow my instinct.
สมอนไม่ฟาร์มแล้ววะเพื่อน
Step right up.
เอาอะไรคอนตันเหรอ
Let's not quit now.
แม่งชอบวาร์ปหนีเอาซะหน่อยดิ
I'm going to follow my instinct.
มาล่างคืนจัวเจียโอ้โหโคตรแรงหายยังไวแล้วไปไหนอะมาดอ
Go. Let's not quit now.
ไปตามมันเลย ปล่อยมันให้เติบโต
Tired old flame.
<laughs> โอ้มันจะออกหาเหรอวะเนี่ยเยี่ยมแม่งยังแข็ง
Step right up.
คือตีหลังมันไม่ไม่เข้าอ่ะ
Deal me in.
นินจาได้โนครับล็อกไม่ได้แล้ว
I'm going to follow my instinct.
เฟน โอ้เราพวกมีกันเวทซะด้วยมาดอนนะครับ
Step right up.
ฟินสูงเข้าไป ลังปลอม
Let's not quit now.
I'm going to follow my instinct.
นะฮะว่าไงครับ จะฆ่าด้วงอ่ะ
Deal me in. Show me what
อ่ะมาศึกโคเด็กพาไซเล่นมันอันตีโคเด็ก ทีด <laughs>
I don't mind being up all night.
ศึกสายโคเด็ ก อ่าแล้วฟินกูโดนอีกแล้วโอ้โหโชคดีที่มันไม่มีดัต แล้วไปไหน นินจาฟินซูมครับโซตีตีดึงเชือกหนีเปิดตัวทองทันแล้วล่วง พี่ดอนหลังแข่งฮะ ไล่ตีไปดูดิตีอื้อหือ skill หนึ่งมาพอดีแล้วตีต่อทีเดียว
Let's not quit now.
ไปกลาง
I'm going to follow my
ชาร์จไปชาร์จคลิปเล่นๆ นี่
Let's not quit now. The night isn't over yet. I've got a good feeling. Deal me in. Step right up.
น่ามาแล้วครับเราเป็นคอนตันนะผม
I'm going to follow my instinct. Step right up. That tired old
เรียบร้อย
Got a
ปั๊มกลางแตก
feeling.
A Legion Belfry.
Deal me in. Step right up. Let's not quit now.
มาฝั่งคามออแล้วมั้งโอ้โหมาด้านในฮาร์ดแล้วอ่ะ
Deal me in. I'm going to follow my instinct.
มาเด ตีไป แล้วซูมโอ้โหยังไงครับเราตายไปก่อนครับนินจา พี่ดอนมาดีเจอคอนตันมาเปิดตัวทองตีสู้ดอนกับดอนดิ
Let's not
ดอนกับดอนดอนกับดอนหนีไปไหนอ่ะ ไอโกเด้นวิวดีกว่าอีกทีเดียวโอ้โหโดดขึ้นไม้หนีเอาแล้วครับ เอาไงสกิลหนึ่งมาพอดีจัวเจี๊ยะจัวเจี๊ยะอีกทีเดียวหูดอน ไม่ไหวเอาหลังดีกว่าครับ ดอนอีกทีเดียวเออ ระวังไอ้หนุ่มนี่มันช็อตนะ
Let's not quit now.
แล้วเหลือห้าร้อยเอาเฮ้ย
Deal me in.
เมื่อกี้เขาเด็กมันยังไม่มี แล้ววาดฟ้ารอไว้ครับ
I'm going to follow my instinct.
ฟิงกูตายอะ
Let's not quit now.
ดวงไรฟ้าแล้วครับ อ่า ถ้าโซมีทาฟ้าเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นกลางวันหรือกลางคืนได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็ลด skill สามนะครับ จากจำนวนโจมตีแล้วสองครั้ง จากสามครั้งติดเอฟเฟกต์ก็เหลือสองครั้ง เอาเป็น ดาบน้ำแข็งนะฮะ อ่านินจาก็มีแต่ของเข้ากับนูของกันนะครับ ยังไม่มีของ damage
Game.
เท่าไหร่ก็เลยอาจจะตีไม่ค่อยแรง
Worries.
แต่มันแรงด้วย ในตัวมันอยู่แล้วนะครับ
It's not
แต่ยังไม่พอ ไปไหน
Such a lively game.
เก็บรูก่อนดีกว่า
Feisty.
<laughs> ปลาแมลงว่าว
Lively game.
ของปลอม ตัวปลอมเนี่ยตัวจริงเนี่ย ตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สวย แล้วไงครับนินจานินจาก่อน นินจาโอ้โหดึงเชือกหนีแล้วไปไหนครับชาร์จแม่งเลยป้าบนี่ <laughs> ทันเดอร์ บิงมาปิดสกอร์ แล้ววอดฟ้าใส่หน้าไปทีหนึ่งครับเพราะว่ามีในฮาวอยู่แล้วเจอดวงรถเกาะโดดเข้าไปตีโอ้โหทันเดอร์ได้คิวแล้วครับ มาเดโซโลมอนยังไงพี่ดอนหลังแข่งมีฮาร์ดแล้ว ตุยหมดระวังตายหมด อ้าวตายเฮ้ยโอ้โหตีหลังโดนขนตายหมดแล้วโดนขนตายหมดแล้วที่ไหนล่ะ เป็นไง กลางวันพอดีครับสไลด์มาตันมาตีหน้า
Is that your final move?
ตอนนี้มาสิบแปดตัวนะครับโซซิต ไม่ล่างโคเท
Feisty. You want to try that again? No worries.
ไปเฟน
That'll do.
โอ้ไอเซอร์มอลม็อกละ แล้วเป็นไรอ่ะอามาดอนนะแช้งเท้าแดงทั้งคู่อะ <laughs> มีตังค์ซื้ออย่างอื่นไม่ซื้อรองเท้าสัก สักหน่อย สักสองร้อยได้รองเท้าลมนะ <laughs> เฮ้ยโอนินจาโอ้ยดึงผ้าแต่ว่าน่าจะได้อยู่อ่า ปลากระจายได้อยู่ครับตอนนี้นินจามาจอเกาะแล้วนะครับตอนนี้
I'm on that now.
เอาแยะซึกโคเด็ก
Time to change tactics.
โดนไปแล้วโดนแล้วโดนหนีไปแล้ว
No worries. That'll do. Is that your final move?
เอาเป็นดับคู่
I'm on that now. Now that's when I strike back.
นะฮะเอาอะไรครับเอลเดอร์นูไฟเบส นะ
That'll do.
I'm on that now. Time to change tactics. No worries. Is that your final move? I'm on that now.
มา อ้าว โกลเด้นวิวเรียบร้อย
Time to change tactics.
<laughs> อ่า
<laughs> My turn to play.
โดนมันแรง
Feisty. You're it.
เฮ้ย โอ้ ใครเข้าป่าวะ นินจา อ่ะตัวปลอมครับ
Such a lively game.
ในหารอจ้วงหลัง
No worries. Such a lively game.
อืม เจออามาดอนไล่ฮะ แล้วยังไงครับ เปิดถุงมาครับ วิ่งใส่โกลเด้นวิว และล่วงมาครับ โอ้ย ไม่ไหว ตาย
Is under attack.
ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ ตีสู้อยู่ แต่ไม่รอดอยู่ดี
ซ้ำมึงนั่นบ่
ชิปหายแล้ว
ขี่ดัง บักผู้ขี่เอ้ย
เอา เอา นินจา บิงมา ดึงไม้ตัน โอ้ ยังคมอยู่เหมือนเดิม สวยครับ โอ้โห
ตายแอดแลดสองเลย
เหลือฟินตัวเดียว เฮ้ย อย่าเดินติดกัน เนิร์ดเข้าไป อ้าว ชิบหายแล้ว มันหาหลังใส่บอแล้ว อุ้ย มีเปิร์ก มียิงสู้ เออ ไม่ไหว ไม่ไหว รอเกิดแป๊บนึงครับ สี่สิบสี่วิ
One of your crypts is under attack.
จึงอันนี้ ทันทันดอนบอก เป็นไล่ๆพอไล่ๆพอเดี๋ยวนินจามันเล่นอีก เออ
A legion have destroyed a hellborn belfry.
มาเกิดมาแล้ว
Feisty.
ของก็เท่าเดิมนะฮะ เอลเดอร์ คอนตานนะครับ ดาวคู่ แล้วก็ตัวทอง มี สองพัน นะครับ จะ
No worries.
สามสี่เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าเปลี่ยนบัตรชาดิตเป็นอย่างอื่นก่อน
I'm on that now.
ตอนนี้ก็ โซ สิบแปด นะครับเพื่อนคนละสอง
Such a lively game.
สามเจ็ด เก้า อ่า สวยข้างบน
One of your crypts is under attack.
พีดอล ไอดอนแมงแข็งไว้ที่หลัง
Deal me in.
เอานี่ดีกว่า คุยชาร์จเลยครับ ป้าบ เต็มหน้า โกลเด้นวิว แล้ว สี่เดียว สวยได้อยู่ โอ้ย สะท้อน
Fool.
สะท้อนคู่ สะท้อนคู่เก็บสอง
Gruesome twosome.
ไปไหนดอน ดอน
Stay dead, you fool.
ดอน ทีเดียวเก็บสาม
<laughs>
I'm going to follow my instinct.
ไปเลยต่อ
Step right up.
Time to fly.
Deal me in.
มา
I'm going to follow my instinct. I've got a good feeling. I'm going to follow my instinct. I've got a good feeling.
อืมป่าสายมันสิง ลูกน้องอยู่ เอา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 อะเอาอะเปิร์ก เอายังไงดีตัวทองนะฮะเอ้ย เอ้ยเอาวะเอาวะยังไงอะยังไงยังไงยังไง เจอเจอดัตอยู่ครับอ้าวสิงคีฟต่อ มาดิ มาดิไหนฮาวโถ่เอ้ย โอ้ติดคอนตันมาดีครับ โอ้ยแล้วโซโลมอนโดนมาครับแล้วมาตีสู้ต่อแล้วยังไงอะนินจา อ่ะ ดอนแมงมาเติมตีโซโลมอนต่อครับป้อมแตกไปแล้ว ทีเดียวโอ้โหเก็บสามเงี้ยครับแต่ว่าจะตายอีกทีเดียวตีสู้เลยแล้วกัน ยังมันจะตีดูดเลือดแหละสะท้อนไง เดินออกก็ตายเลือดน้อยนึง อ่ะเราเกิดไปแล้วกัน อ่ะตอนนี้ก็ได้กระทาฟ้าจากเพื่อนแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนกลางวันกลางคืนได้แบบนี้เลย โฟเฟียบ โฟเฟียบอ่า
And now it's my turn to play.
เปลี่ยนแบบไม่มี cooldown ด้วยนะ
Let's not quit now.
ถือว่าดีมากๆเลยอ่ะไม่ไม่ติด cooldown เลยอ่ะ อย่างน้อยก็หนึ่ง
Deal me in.
ศูนย์จุดหนึ่ง สองจุดสอง เออ ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ยก็ยังดี แต่ไม่ติด เลย มันกดปุ๊บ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 ได้ย้ำๆเลยอ่ะ
I've got a good feeling. I'm going to follow my
จุดเด่นก็ต่างกันนะครับกลางคืนก็ ก็อีกแบบหนึ่ง ป้าบชาร์จโดนอยู่ ในกลางคืนเราก็จะตีไวนะครับหายตัวสวย
Not quit now.
กลางวันก็ใช้สตันนะครับ โอ้โหมาวะ
Follow.
เอาเรื่องเก็บหมดหมดตี้หมดตี้หมดตี้โอ้โหแล้วเก็บสี่บอนี้ อ่าอย่างที่บอกนะครับนอกจากมันจะเปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนได้แล้วเนี่ย skill สองนะครับ passive ของมันเนี่ยจากตีสาม ครั้งนะฮะมันก็เหลือสองครั้งก็ติด passive
Step right
อ่า อันนี้กลางคืนเพิ่มความเสียหายในการโจมตีสอง
Deal me in.
เอ็น ดี คืออะไรสองครั้ง <laughs> โจมตีสองครั้งอะมั้งสร้างหนึ่งร้อยแปดสิบห้า damage กายภาพและดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Follow my
ถ้าล่างกลางคืนนะฮะ กดสลับเฮ้ย ใช้ร่างกลางวันกดสลับอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นค่าของกลางวัน ไปไม่ได้บอกพร้อมกันนะ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ตอนนี้ก็เป็นวิงโบนะครับ
Legion haunted mansion has been destroyed.
กลางคืนเอาไว้แบบ
Haunted mansion
เข้าไป บวกอะกลางวันก็บวกเหมือนกันเนี่ยมัน
has been destroyed.
Step right
มันเอาไว้ตันไงมันแล้วแต่จังหวะนะฮะ
I'm going to follow my instinct.
ถ้าแบบบางตัวอาจจะบางจังหวะอาจจะไม่จำเป็นต้องไปตันเข้าไปได้เลยอะไรเงี้ย
Deal me in.
ก็อาจจะละใช้ร่างคืนเข้าไปตีดีกว่าไวกว่า
Step right Show me what
แต่การเล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือ skill เหมือนเดิมนะครับ
I'm on that now.
อันนี้ร่างกลางวันนะครับสร้างความเสียหายเอาสลาไปแล้วเออช่างมันแล้วกัน
Deal me in.
<laughs> การเล่นนะเหมือนเดิม skill หนึ่งก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม ulti charge เหมือนเดิมนะฮะ
I've got a good feeling.
สองก็คล้ายๆเดิมนะครับมาต่างกันแค่เอฟเฟกต์
Deal me in.
มาสามสี่ นะฮะ
I'm going to follow my instinct.
ก็เหมือนกับไข่เจียวกับไข่ดาวทอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำคนละแบบนี่ <laughs> ให้ พูดแล้วหิวเลยหิวข้าวเลยกู
Deal me in. Let's not quit now.
มาพี่ดอล แล้ววาร์ปหนีเลยล่อหรือเปล่าครับโอ้โหไม่รอดนินจามาปีสกอร์มาดีมาดอนโอ้โหจากแข็งแข็งนะครับ เจอกลางคืนไป กลางคืนวิงโบโอ้โหมาว่ะยังดิบยังดิบนินจาไปไหนโอ้โหแม่งใครในหมอกในหมอกก็ไม่กลัว มาดิ ไหนหาอุ้ยโกลเด้นบิวเก็บสี่ขออีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยดีเดียวดิจ้าไอ้สัตว์เอ้ยแม่งคือนินจาว่ะสามสอง ไอ้เหี้ยผมว่าถ้าตัวอื่นแม่งได้ไปแล้วแล้วนินจามัน นินจาตานี้มันก็สเต็ปได้ไง โอ้โหเป็นคนอื่นแม่งโลกตายห่าไปแล้ว เหี้ยอีกตัวเดียวจานนายไม่เป็นไรอะ อ่ะเราเกิดแป๊บหนึ่งครับ มา เกิดมาแล้วเงินสี่พันกว่านะครับ ยังไงดี จะเปลี่ยนไอเทมหรือเปล่าหรือเก็บตังค์มาก่อนมีการหยุดโซไม่อยู่ป่ะ
Step right up.
ก่อนที่
Sweetie, I'm just getting started.
เกมจะปิดอะนะฮะ ไอคอนตันเนี่ยแพทล่าสุดอะก่อนอัพอะ มันใช้อัพเป็นซาเวทได้นะแต่อันนี้ไม่ได้แล้วครับ
Let's not quit now.
ใช่ไหมวะแต่ทำไมเมดเบย์มันย้ายสายมาแล้ววะ แต่คอนตันอันนี้มันจะต่อเป็นซาเวทไม่ใช่วะ
Right up.
แต่อันนี้ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ สวย
Now.
โอ้โดนปลดอาวุธ ป้าบ เก็บอีกสอง เปิดถุงครับโกลเด้นวิว โกลเด้นวิวโอ้โหสามสิบห้าเก็บไปอีกสาม เรียบร้อยครับ จี จี
I'm going to follow my instinct.
โอ้คิวเท่าสกอร์ฝ่ายตรงข้ามเลยสามสิบห้าตัว
Right up.
ไอ้พอได้กระทาฟ้าแล้วโหดขึ้นเยอะเนี่ย
Let's not quit now.
น่าจะได้ตั้งนานแล้ว
Step right up. I've got a good feeling. I'm
ไปจบเลยละกัน
Beat this.
The Hellborn
มีการซิกเรต
A Legion Belfry.
นินจา ตีป้อมในวายนุ่ม
A Legion Haunted Mansion has been destroyed.
โอ้ดูดิดูดิหืม ตีโคตรไว
A Legion Haunted Mansion
เรียบร้อยฮะ สองทาง
has been destroyed.
Let's not quit now.
เหลือข้างล่าง ครับ
I'm going to follow my instinct.
จบเลยดีกว่า
I'm not.
นั่นแน่
Beat this. Deal me in.
A Legion Haunted Mansion has been destroyed.
แล้ว สามทางจบเกมครับ จีจี
Has been destroyed.
เงินเหลือเจ็ดพันเฮ้ย แล้วล็อกโกลเด้นวิวมาครับ โอ้โหสามสิบหกโดนปลดอาวุธ มา โอ้ยสะทงสะท้อนกลัวที่ไหนอะมาดีสะท้อนสะท้อนแล้วไงสามเจ็ดสามแปดโอ้โหนึกว่าจะจบแค่สามห้าครับโอ้โหสามสิบแปดตัว แล้วในฮาวเก็บทันเดอร์ไปได้ครับ ฟินซูมเข้าไป แล้วดวงรถ เกาะ
I've got a good feeling.
ไม่โดนเปิดถุง แล้วเจอคอนตานโอ้โห ฟิน ให้มาหน่อย
Deal me in.
เรียบร้อยครับ ยอมแพ้
Step right
นินจาบอกไม่ยอม
Show me what you've got.
อืม skill มันสวยมากเลย ผมชอบมากเลยอะไรที่เป็นแบบไพ่ๆอ่ะ ไม่ชอบเล่นนะแบบ <laughs> ชอบชอบไปเฉยชอบไปเฉยเท่มันเท่เคยดูไอ้นี่เปล่า Hunter x Hunter เด็กเกิดไม่ทันแล้วมั้งสมัยนี้ ชอบไอ้นี่มากเลยฮิโซกะ
Now.
ฮิโซกะแม่งเป็นแบบตัวโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion Belfry.
แต่แม่งโคตรมัน มันจะมันจะตัวร้ายมันก็มันก็ร้ายอะไรแต่มันก็ไม่ไม่ร้ายมากอะ
Belfry.
เอออ่าเรียบร้อยจบเกมนี้สามสิบแปดตัวไปแล้วบ๊ายบาย